ญคุณดลยาจะยาวันจากคณะสาธารณสุขศาสตร์เชิญครับ
ดิฉันเห็นด้วยนะคะกับการช่วยกันรักษาคุณภาพของสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่การผนวกค่าใช้จ่ายในการบำบัดสิ่งแวดล้อมเข้ากับราคาสินค้าทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้น แล้วผู้บริโภคเป็นผู้รับภาระ ท่านคิดว่าประชาชนชาวไทยพร้อมแล้วหรือยังที่จะรับภาระนั้น และจะแน่ใจได้อย่างไรว่าราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นเหมือนเหมือนกันของสินค้าประเภทเดียวกัน จะมีการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้เท่าๆกัน
ผมว่าถ้านักการตลาดที่ดีนะครับนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดนะครับในทศวรรษก็ได้ที่จะใช้การแข่งขันตรงนี้นะใช้อันนี้เนี่ยนะฮะเพื่อการแข่งขันได้เปรียบคู่
อืม ตกลงคุณปรีชาเป็นคนขายของ
คู่คู่แข่งขัน
direct sale แต่ไม่กลัวของราคาแพง น่าสนใจคนขายของปกติมันต้องกลัวของราคาจะแพงขึ้นและขายยากแต่ทำไมไม่กลัว
ผม ผมคิดว่าผู้บริโภคนี่นะครับมีความรู้พอที่จะ ที่จะตัดสินซื้อสินค้าใดอันใดอันหนึ่ง ว่าค่าของเงินที่กับสินค้าที่แลกมานี่นะครับ
อืม
มันคุ้มกันหรือไม่
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ดูที่ราคาอย่างเดียวนะครับแต่ดูที่คุณค่าของสินค้านั้นดังนั้นถ้าสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญที่มีอยู่ในตัวสินค้า
อืม
ก็ต้องถือว่านั่นเป็น คุณค่าที่เพิ่มเติมขึ้นมา
คราวนี้กระทู้ก็ถามด้วยตอนท้ายว่าพอของมันขึ้นราคาแล้วไอ้ขึ้นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นมันมีต้นทุนก็พอพอว่า
ครับ ครับ ครับ
แต่บางคนก็เลยขายขึ้นตามด้วยแต่ว่าค่าไม่ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ดีจะว่าไงครับ
เออผมคิดว่า อันนี้เนี่ยนะครับ <laughs> มันอาจจะมีเป็นไปได้นะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าผู้บริโภคนะครับถ้าได้รับการศึกษาได้รับ การแนะนำอย่างเพียงพอมีเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐสมออย่างนี้เนี่ยกำหนดมาตรฐานอย่างนี้เนี่ยนะครับก็จะกันพวกนี้ให้หลุดหายไป
ผมคิดว่าถ้าเผื่อมองโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับผู้บริโภคส่วนใหญ่ของบ้านเราเนี่ยยังขาดความรับรู้
อืม
นะครับเราอย่าพูดว่าขาดการศึกษาขาดการรับรู้ก็แล้วกันนะครับขาดความเข้าใจ สิ่งที่จะต้องทำเร็วที่สุดเนี่ยนะครับก็คือการให้การศึกษากับผู้บริโภคหลังจากที่เราให้การศึกษากับผู้บริโภคแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่ท่านกลัวว่า พ่อค้าที่ไม่ดีจะมาเอาเปรียบโดยที่ขึ้นราคาสินค้าไปแล้วก็ใช้สินค้าที่มีคุณภาพไม่ได้ตรงตามที่ตั้งไว้เนี่ยนะครับก็จะค่อยๆหายไป
อืม
นะครับสิ่งที่ทำต้องทำเร็วที่สุดคือสร้างสำนึกสร้างความเข้าใจโดยการให้การศึกษาไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อม
ที่จริงแล้วเนี่ย เรามัวแต่คิดว่าถ้าเราใช้ ไอ เอส โอ หมื่นสี่แล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้นที่จริงแล้วในส่วนที่มันได้ประโยชน์มันก็มีเยอะนะครับอย่างที่ที่ท่านเขมทัศน์พูดว่านะ
หมายว่ายอมรับว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นราคาเพิ่มขึ้นแต่มันคุ้มมันไม่ได้ประโยชน์มาก
นะ อาจจะเพิ่มแต่ในส่วนที่ทางโรงงานได้ประโยชน์คือในเรื่องของการได้ประหยัดวัตถุดิบนะฮะพลังงานทั้งหมดเนี่ยก็เป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
อืม
ภาพพจน์ของของโรงงานนะครับซึ่ง มีผลทางโฆษณาบ้างมันก็จะมีมากขึ้นนะครับ
หมายความว่าสรุปแล้วเนี่ยราคาอาจจะไม่ขึ้นก็ได้เพราะว่าต้นทุนอาจจะไปประหยัดอย่างอื่น
ถึงจะขึ้นก็ไม่ได้มากนะฮะเพราะว่าถ้าขึ้นมากเนี่ยผมว่ากระทบผู้บริโภคเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากการสำรวจของสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยนะก็ต้องยอมรับว่าผู้บริโภคเมืองไทยเนี่ยประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองที่ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพนี่ยังไม่พูดถึงสินค้าสิ่งแวดล้อมนะฮะที่พูดถึงสินค้าคุณภาพเนี่ยถ้าแพงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคเมืองไทยเนี่ยจากการสำรวจของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ย ซื้อสินค้าราคาถูก คุณปรีชาอาจจะเป็นผู้ค้าในระดับหนึ่ง
อีกระดับหนึ่ง
ครับผม
คราวนี้เขาถามด้วยว่าเวลาสมมุติว่าราคาสินค้ามันขึ้นเนี่ยไอ้คนที่มันไม่ได้ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมหรือทำลายสิ่งแวดล้อมอยู่เหมือนเดิมก็ขึ้นราคาไปด้วยเนี่ยตามแห่เลยได้ได้ผลประโยชน์ไปฟรีๆเนี่ยจะทำยังไง มีหนทางในการดูแลตรงนี้ไหมครับ
เอ่ออันนี้ในระบบของการค้าบ้านเราคงดูแลไม่ได้ก็ต้องให้ทางผู้บริโภคเนี่ยนะฮะเป็นผู้ดูแล
ต้องให้ข่าวสารข้อมูลให้ครบ
ครับ
ตกลงถ้าแยกแยะได้ไหมครับว่าสินค้าอันนี้จากบริษัทนี้บริษัทนี้มีตามียี่ห้อมีเขียนอะไรชัดเจนเหมือนกับมีตราสัญ
ครับ
มาตรฐาน
ครับ
ไอเอส โอ หมื่นสี่พัน
ครับ
แล้วและให้ประชาชนรู้อีกคนนึงจะขายแพงเหมือนกันแต่ว่าไม่เห็นตรานี้
ครับ
อันนั้นน่าจะช่วย
อันนั้นน่าจะช่วยนะ
เหมือนประหยัดไฟเบอร์ห้าเดี๋ยวนี้ใครๆก็จำได้นะครับ
ครับ ครับ
แต่รู้ไหมครับประหยัดไฟเบอร์ห้าเนี่ยมันมีคนเล่าให้ผมฟัง บอกว่าเขาก็ทำอยู่เบอร์ห้าถามยังไงเขาก็หมุนไอ้เปิดตู้เย็นแล้วหมุนปุ่มข้างในไปเบอร์ห้าน่าประหยัดไฟเขาบอกว่างั้นนะครับ รัฐมนตรีสาวิตจะว่าไงครับตรงนี้ครับ
ผมคิดว่าเราต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับว่าแม้กระทั่งเราอยากจะเห็นสิ่งแวดล้อมดีขึ้นเราอยากจะเห็นการผลิตในเมืองไทยครบกระบวนการที่ดูแลตั้งแต่วัตถุดิบไปยัน ฝังสินค้าที่เราใช้ไปแล้วว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับในข้อเท็จจริงการค้าโลกนั้น อยู่บนราคาว่าแข่งขันกันได้หรือไม่ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงอันนี้เนี่ย เราจะบอกว่ามีตราแล้วของดูเราเราดูแลสิ่งแวดล้อมดีคนอื่นครับเพราะฉะนั้นของเราได้จะขายได้ดีกว่า ก็เป็นความหวังแต่ผมคิดว่าท่านที่ใส่รองเท้านำเข้าสักคู่หนึ่งผมไม่เชื่อว่าใครหรอกครับรู้ว่ารองเท้าคู่นั้นผลิตมาจากประเทศไหนวิธีไหนอย่างไรถ้า
อืม
เป็นรองเท้า import มา ไม่ทราบแล้วครับหนังที่ท่านอยู่บนเท้าท่านนั้นใช้ระบบ ไอ เอส โอ หมื่นสี่หรือเปล่าวิธีฟอกหนังนั้นมาเนี่ยท่านจะไม่ซื้อรองเท้าคู่นั้นเพราะว่าไม่มีตราหมื่นสี่ผมว่า
อืม
เราไม่มีผู้บริโภคนี่ สินค้านี่ล้นตลาดทุกประเภท เยอะแยะไปหมด
ส่วนใหญ่เขาไปดูราคาใช่ไหมครับ
แล้วแน่นอนครับถ้าเผื่อของมันดูเหมือนกัน ใช้เท่ากันผู้บริโภคนี่ยากที่จะรู้เพราะฉะนั้นในที่สุดมันต้องมีระบบระเบียบในการใช้บังคับ
อืม
อย่าบอกบอกว่าแหมผู้บริโภครู้หมดของสินค้าท่านอาจจะรู้แต่ผมคิดว่าล้านล้านสินค้าในโลกไม่มีคนรู้แล้วก็ในที่สุดใครของขายของที่เขาคิดว่าคุณภาพ ได้มาตรฐาน ราคาถูกกว่า ราคานี้แน่นอนครับเป็นตัวกำหนด
อืม
ส่วนหนึ่ง เขาและผู้บริโภคคงไม่มีโอกาสไปศึกษาว่ากระบวนการผลิตสินค้าเป็นอย่างไรได้รับ ไอ เอส โอ หมื่นสี่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องพูดความเป็นจริงเพราะฉะนั้น ประเทศไทยเราส่งออกเราก็แข่งขันกับประเทศอื่นๆเยอะแยะ เพราะฉะนั้นในฐานะที่ถ้าเผื่อเราเป็น สมาคมอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมหรือใครที่มาเป็นนักการเมืองแน่นอนเราก็ต้องดูแลผลประโยชน์ของชาติด้วยว่าเราแข่งขันกับเขาได้หรือไม่
อืม ครับครับ
เพราะเวทีตลาดโลกไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะบอกว่าเราจะทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นห่วงสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวผมคิดว่าทุกคนเป็นห่วงสิ่งแวดล้อมผมเห็นด้วยนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าไม่ควรทำได้ผมเห็นด้วยแต่ต้องเตือนความจริงว่าเดี๋ยวเราจะเพ้อไปนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไปทางนี้ผมเชื่อว่าถูกต้องแล้ว
ผมกำลังจะถามนะครับว่า นึก นึกว่าประชาธิปัตย์ไม่สนับสนุนหมื่นสี่
หมื่นสี่ หมื่นสี่แน่นอนสนับสนุนแต่ให้เข้าใจว่าเวทีในการต่อสู้นั้นก้าวอีกไกลครับ
สนับสนุน
แล้วก็เหมือนกับตอนต้นของการที่เรานำสินค้าเข้ามาแล้วก็ไม่ค่อยพิจารณาเรื่องสิทธิปัญญา
ครับ
ก็โดน จี เอส พี ก็ในที่สุดก็ออกเขาก็หาวิธีการเล่นงานเราจนได้
ครับ
มันตรงนี้เองเป็นเรื่องที่ต้องว่ากันอีกยาวนานนะครับ
ครับครับคุณดลยาครับ
คิดว่าประชากรไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของประชากรโลกนะคะคงจะต้องรับภาระส่วนนี้เหมือนกันนะคะแต่ด้วยศักยภาพทางการเงินนะคะของของประเทศเราเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะกระโจนเข้าไปสู่ ไอ เอส โอ หมื่นสี่ ได้ทั้งหมดทุกอย่างนะคะเราอาจจะเริ่มต้นจากสินค้าที่เราจะส่งออกเพื่อที่จะออกไปตีตลาดก่อนจากนั้นด้วยการสร้างจิตสำนึกทำให้เริ่มที่จะครอบคลุมสินค้าภายในประเทศเริ่มเข้ามาเรื่อยๆคงจะต้องเป็นในลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม เชิญสุภาพสตรีครับ
ถ้าเป็นไปได้นะคะจะเป็นไปได้ไหมว่าภาคอุตสาหกรรมนะคะผนึกกำลังผนึกกำลังนะคะกับภาค รัฐบาลนะคะในการที่จะทำยังไงให้สินค้าที่ออกมาเนี่ยที่เป็นสินค้าเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยแต่มีราคาเท่าๆกับสินค้าอื่นๆเพื่อให้ทำให้คนระดับล่างๆนะคะอย่างดิฉันเนี่ยสามารถใช้สินค้าเหล่านี้ได้
อืม ครับ
อย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น ยาฆ่าแมลงยาฉีดกันยุงในบ้านนะคะถ้าเป็นพื้นๆธรรมดาเนี่ยกระป๋องประมาณสามสิบกว่าบาทแต่ถ้าเกิดเป็นแบบชนิดว่าไม่รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะที่ใช้ทำเปลือกจากเปลือกส้มเก้าสิบกว่าบาทตรงนี้หลายๆท่านก็คงไม่ได้ใช้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ท่านดีครับเมื่อกี้ผมเกิดไอเดียหนึ่งจากท่านบางท่านที่พูดตรงนี้นะครับ พูดถึงเรื่องต้นทุนว่าพอเป็น ไอ เอส โอ แล้วเนี่ยต้นทุนมันต้องแพงขึ้นจริงหรือเปล่า ถ้าเรามีมาตรฐานสักมาตรฐานหนึ่งได้ไหมครับแล้วถ้าเกิดใครทำตามมาตรฐานหรือดีกว่ามาตรฐานเนี่ย สังคมจะแถมเงินให้คือซับซิดี้เขาให้เงินอุดหนุนเขาเพราะเขาทำดีสังคมได้ประโยชน์หมดเลย
รัฐบาลไทยไม่รู้จัก subsidy
แต่ถ้าเขาต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยนะครับเก็บภาษีเพราะว่าเขาได้ทำ
รัฐบาลไทยไม่เคย reward
สิ่งแวดล้อมต่ำกว่ามาตรฐานถ้าทำอย่างนี้จะทำได้หรือเปล่า
ก็ต้องรอกฎหมาย พี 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 มา
ต้องรอกฎหมาย
พี พี พีนะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะมีครับ
ก็ อันนี้ก็วันนี้ก็รู้สึกก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือ economic instrument เนี่ยนะฮะที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะต้องเอากฎหมาย พี พี คือใครที่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ต้องเป็นคนคนคน
คนทำลายเป็นคนจ่าย